สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องกะ p.h.t ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้เราเอาสีเมจิกมาทำอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้เราก็จะเอาสีเมจิกมาระบายสีสามสีนั่นเองถ้านั้นเราไปดูกันเลยฮู้ มาเดี๋ยวเรามาจับสีกันเลยก่อนที่จะจับสีเราต้องหลับตาก่อน
อะไร
สีนี้ สีนี้ ก็สีนี้ ทุกคนได้สีเขียวอ่อน สีน้ำเงินและสีน้ำตาลทุกคนรู้ไหมว่าเราจะวาดอะไรดี อืม ถ้านั้นเรามาวาดกันเลยทุกคนคิดเอาไว้นะว่าเราจะวาดอะไร บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นธรรมชาติทุกคน สิ่งที่เราวาดคือธรรมชาติ รูปที่หนึ่งเสร็จแล้วทุกคนมาดูกันว่าจะรูปอะไรใช่อย่างที่ทุกคนคิดไหมหนึ่งสองสามแทน ก็จะเป็นต้นไม้กับก้อนเมฆ สีน้ำตาลก็จะเป็น ตัวต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆทุกคนเดี๋ยวเรามาจับสีที่สองกันเลย มา จับตาก่อนเลย เอาสีนี้ สี นี้ แล้วก็สี นี้อยากได้สีแดง โอ้ไม่ได้สีแดงเลยทุกคนได้สีส้มสีน้ำเงินสีฟ้าได้สีน้ำเงินอีกแล้ว ทุกคนมาดูกันว่ารูปที่สองมาวาดอะไรถ้านั้นเราวาดกันเลย สิ่งที่เราวาดในรูปที่สองเนี่ยให้ทุกคนคิดมาเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรคำใบ้ก็คือ สิ่งที่เราต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อน รู้อยู่แล้วแหละทุกคนต้องรู้ ภาพที่สองเสร็จแล้วทุกคนมาดูกันว่าใช่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือไม่ แต่ นี่คือภาพทะเลคือทะเลเนี่ยทุกคนจะต้องไปเที่ยวในช่วงฤดูร้อนไปเล่นน้ำทะเลนี่สีฟ้าก็จะเป็นทะเลอันนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆอันนี้จะเป็นพระอาทิตย์ ต่อมาเรามาจับสีต่อไปกันเลย หลับตาอีกแล้ว เอาสี ทุกคนทำไมมันคว่ำเยอะจัง เอาอันนี้ทุกคนอยากได้สีแดงขอให้เป็นสีแดง ตามที่คิด แล้วก็เอาอันนี้เลย ทุกคน ได้สีน้ำตาลสีม่วงชมพูแล้วก็สีเขียวเข้ม มาดูกันว่ารูปที่สามอะไรให้ทุกคนทายกันมาเลยนะ มาดูกันว่าสิ่งนี้เราวาดอะไรในรูปที่สาม สิ่งนั้นก็คือ นี่ สีน้ำตาลก็จะคือพื้นดินเนาะส่วนสีเขียวเข้มก็จะเป็นตัวต้นไม้ส่วนสี สีม่วงออกชมพูก็จะอาจจะเป็น องุ่นเนาะทุกคน ถ้านั้นเรามารูปที่สี่กันเลยทุกคนอย่างแรกเราก็ต้องหลับตา คนบอกขอให้ได้สีแดงนะ อืมสีนี้อันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ทุกคนไม่ได้สีแดงอีกแล้วแต่ได้สีดำสีชมพูและสีเขียวอ่อนมาดูกันว่าจะวาดอะไรให้ทุกคนทายไปเลยนะ ภาพที่สี่ก็เสร็จแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งเนี้ย ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าเราจะวาดอะไร เพราะมันไม่ใช่สีที่เข้ากันเลย ทุกคนก็ต้องวาดสิ่งนี้แน่นอน นั่นก็คือ บ้านนั่นเอง เราก็จะเอาเป็นสีดำเป็นหลังคา สีนี้ สีเขียวก็จะเป็นหน้าต่าง และสีชมพูก็จะเป็นประตู ถ้านั้นเราไปหลับตาจับอันที่ห้ากันเลย หลับตา อีกแล้ว เอาสีนี้ สีนี้ แล้วก็สีนี้ ทุกคน เราไม่รู้ว่าจะวาดอะไรเลย ทุกคนดูสีสีแต่ละสี สีส้ม สีม่วง แล้วก็สีม่วงชมพู มาดูกันว่าเราจะวาดอะไรให้ทุกคนทายกันไว้นะ คำใบ้ของรูปนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์การเรียนทุกคน อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วรูปที่ห้ามาดูกันว่าจะเป็น อะไร ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดหรือไม่นั่นก็คือ แทนแทนแทนสีเทียนนั่นเอง มามารูปที่หกเป็นรูปสุดท้ายกันเลยทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นอะไร ได้สีอะไรขอให้ได้สีแดงนะไม่ได้เลย มานี้ ทุกคนไม่ได้สีแดงอีกแล้วได้สีส้มสีเหลืองและสีชมพูมาดูกันว่าเราจะวาดอะไรให้ทุกคนคิดไว้นะว่าเราจะวาดอะไรถ้านั้นเรามาวาดกันเลย ทุกคนสีนี้ก็คือของกินมาดูกันว่ารูปสุดท้ายรูปที่หกจะเป็นอะไร รูปนี้ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดหรือไม่นี่ นี่คือโดนัททุกคนอันนี้จะเป็นโดนัทหน้าสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็นโดนัท รูปดวงอาทิตย์นะทุกคน สำหรับวันนี้ทุกคนชอบรูปไหนกันมากที่สุดคอมเมนต์กันได้เลยนะ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบการ ระบายสีสามสีเป็นเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย